สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยสำหรับสาระเรื่องพืชนะ วันนี้ผมจะพาพี่น้องนะครับไปแยก ผักชนิดหนึ่งนะครับ คนอีสานบ้านผมนิยมรับประทานมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของภาคอีสานก็ว่าได้นะครับ เมื่อถึงเวลาที่มัน ออกนะครับ จะออกในช่วงหน้าหนาว จนถึงหน้าแล้งนะครับ ประมาณปลายเดือน กุมภาก็น่าจะแก่หมดแล้วนะครับ ผักชนิดนี้คือต้นอะไรไปดูกันเลยครับ ว่าผักชนิดคือต้นอะไรไปดูกันเลยครับ นี่เลยนะครับ อยู่ข้างหน้าผมนี่เองนะครับ ผมจะพาพี่น้องไปลงไปดูนะ ว่าผักอันนี้คือผักอะไรนะครับ คนไทยจะเรียกนะครับ ภาษาเป็นทางการจะเรียกผักขี้ขวางนะครับ ส่วนบ้านผมจะเรียกผักขมนะครับ มาดูกันนะ ลักษณะผักขมจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมเจอแล้วนะครับหนึ่งต้นเนาะพี่น้องผมจะพามาดูนะครับ จะมีผักขมและผักส้มนะครับ อยู่ด้วยกันบ้านผมจะเรียกผักส้มเนาะ ผมจะแยกให้พี่น้องดูนะครับ มาดูลำต้นและใบใส่กันนะครับ อันนี้มาดูต้นนี้ก่อนนะ ต้นนี้นะครับ ใบเล็ก ต้นนี้ใบเล็กนะครับ จะเป็นผักส้มนะครับ นี่เลยนะครับ ผักแก่นส้ม ผักแก่นขมอะไรประมาณนี้ นะ อันนี้ผมให้พี่น้องดูลักษณะใบของเขากันก่อนนะครับ ใบลักษณะของผักแก่นส้มจะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะมีต้นที่เขียวกว่านะ แต่ถ้าพี่น้อง ท่านใดนะครับ ไม่มั่นใจนะ เวลาลงไร่ลงนานะครับ ไปหาผัก ชนิดนี้นะครับ ให้พี่น้อง ใช้ ปากเคี้ยวดูนะครับ มันไม่เป็นอันตรายแน่นอนนะครับ นี่เลยผักแก่นส้มก็เป็นยาเช่นกันนะครับ เคี้ยวดูนะครับ แต่ไม่ต้องกลืนนะครับ ถ้ามีรสชาติออกเปรี้ยวๆส้มๆก็แสดงว่าอันนี้คือผักส้มนะครับ ทีนี้มาดูผักขมกันบ้างนะครับ นี่เลยนะครับ ลักษณะต้นของผักขมจะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะคล้ายกันกับผักแก่นส้มนะพี่น้องนะครับ ทำไมถึงคล้ายกันนะครับ ผักขมนะครับ ผมจะแยกระหว่างใบผักขมและผักแก่นส้มให้ดูนะครับ ผักขมนะครับจะมีใบนะครับ รอบใบจะมีรอยหยักนะ และก็จะใบจะมีลักษณะบางกว่าผักแก่นส้มนะ ผมจะให้ดูนะครับ รอบใบจะมีลักษณะบางกว่านะครับ นี่เลยผมจะเปรียบเทียบ2ใบให้พี่น้องดูนะครับ อันนี้ก็ ให้พี่น้องนะครับ ลอง กัดดูนะครับ กินดูอันนี้จะมีรสชาติขมแน่นอนนะครับ ผมจะแยกระหว่าง2ใบจะเทียบกันให้ดูนะครับ ผัก2ชนิดใบคล้ายกันก็จริงนะครับ แต่ผักแก่นส้มนะครับ จะใบเล็กกว่านะครับ อยู่ทางขวามือนี้จะเป็นผักแก่นส้มนะครับ ส่วนอยู่ซ้ายมือนี้จะเป็นผักแก่นขมนะครับ และลำต้นนะครับ ก้านจะไม่เหมือนกันนะ ผักแก่นขมจะออกก้านสีเขียวแก่ แล้วก็จะมีอมม่วงติดนะครับ เขียวแก่อมม่วงส่วน ผักแก่นส้มนะครับ จะใบเล็กไม่โตแล้วก็ใบบางแล้วก็ใบหนานะครับ ไม่บางเหมือนผักแก่นขมใบผักแก่นขมจะใบเป็นที่ใบที่บางและใบใหญ่ ส่วนผักแก่นขมเป็นแก่นส้มนะครับ จะใบหนาและเล็กนะครับ และลำต้นจะเป็นเขียวอ่อนอย่างนี้นะครับสำหรับแก่นส้มอันนี้แก่นขมจะออกอย่างนี้นะ ให้พี่น้องแยกกันดูนะครับสองใบนี้เนาะนี่นะครับ อยู่ซ้ายมือคือใบผักแก่นขมอยู่ขวามือคือใบผักแก่นส้มนะครับผักแก่นส้มจะไม่มีรอยหยักนะครับ นี่เห็นไหมผมซูมให้ใกล้ๆดูนะครับ ขวามือคือใบผักแก่นส้มจะใบเล็กกว่าใบผักแก่นขมนะครับให้พี่น้องสังเกตดูผักแก่นขมจะมีรอยหยักนิดนึงนะครับนี่จะบางกว่านะมาดูแยกลักษณะ ก้านและลำต้นกันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับมันจะมีนะครับ เหมือนกันเลยนะ พี่น้องดูนะครับสีก้านจะแตกต่างกันเลยนะครับผักแก่นขมนะจะมีก้านที่ออกสีน้ำตาลนะครับนี่เลยนะก้านจะออกสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับสำหรับผักแก่นขมเนาะให้พี่น้องดูนะครับส่วนผักส้มนะแก่นส้มจะมีก้านที่อย่างนี้และมีขนด้วยนะครับผักแก่นขมจะไม่มีขนนะครับตามก้านนะอันนี้นะครับนี่เลยขนก็เล็กน้อยนะครับแต่ลักษณะ ต้นของผักแก่นขมจะออกสียังไงล่ะค้ำๆนะครับแต่ผักแก่นส้มนะ จะออกสีนี้นะครับนี่เลยเนาะอันนี้ผมให้พี่น้องแยกกันอย่างละเอียดเลยนะครับระหว่างผักแก่นส้มและผักแก่นขมที่เข้าใจผิดกันมานานเลยว่าจะแยกยังไงนะครับ นี่เลยนะครับ ผมแยกเลย นะ นี่นะครับ มันแตกต่างกันอยู่นะพี่น้องนะสองพืชชนิดนี้มันแตกต่างกันนะ ส่วนนี้คือผักแก่นส้มส่วนนี้คือผักแก่นสุขมนะครับหรือผักขี้ขวางนะอันนี้ให้พี่น้องได้แยกกันดูนะครับ มาดูนะครับส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นอะไรกันแน่นะครับมาดูเนาะ สรรพคุณทางยาของเขากันบ้างนะสำหรับผักแก่นขมนะครับ มาดูเลยนะผักขี้ขวางก็ว่าได้นะครับผมจะพาพี่น้องลงลุกไปดูสรรพคุณทางยาของเขากันนะครับ สรรพคุณทางยานะครับสำหรับผักขี้ขวางนะหรือผักขมนั่นเองนะครับ ในประเทศอินเดียนะจะใช้ผักขี้ขวางนี่แหละครับเป็นยาบำรุงธาตุนะทั้งต้นเลยนะครับธาตุอ่อนธาตุพิการอะไรประมาณนี้นะเขาจะไปผสมกับอาหารนะครับแกงอ่อมอะไรก็ได้หรือต้มน้ำดื่มก็ได้นะจะช่วยให้ธาตุของเรานะครับ กระปรี้กระเปร่าขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับต้นสดนำมาตำผสมกับขิงนะใช้เป็นยาสุมกระหม่อมเด็กนะครับจะช่วยแก้อาการปวดศีรษะของเด็กได้นะครับ ตำให้ละเอียดผสมกับขิงแล้วมาโปะตรงที่ขมับก็ได้นะครับหรือหน้าผากก็ได้จะช่วยแก้อาการปวดศีรษะหรือแก้หวัดคัดจมูกได้เช่นกันนะครับผักขี้ขวางทั้งต้นนะครับมีรสขมเย็นนะใช้เป็นยาแก้ไข้ได้ดีนะครับแก้ไข้ทั้งปวงเลยนะครับ ผักขี้ขวางนี้นะครับ มีรสขมนะมีสรรพคุณแก้ไข้ทั้งปวงได้นะครับรวมถึงแก้ร้อนในกระหายน้ำได้อีกนะสำหรับใครที่ไข้ไม่ลดนะครับมีอาการไข้ตัวสูงนะครับเป็นหวัดหรือไอประมาณนี้นะครับนำทั้งต้นนะมาต้มน้ำดื่มรับประทานนะครับผักขี้ขวางของเราช่วยได้นะครับใช้เป็นยาแก้ร้อนในก็ได้ดีนะครับระดับ ระงับนะครับอาการร้อนในของเรานะโดยนำต้นมาต้มน้ำดื่มเช่นกันหรือรับประทานสดทั้งต้นก็ได้หรือไปลวกก่อนแล้วก็มารับประทานนะครับกับ น้ำพริกอะไรประมาณนี้นะครับ คนอีสานบ้านผมนะครับ นิยมนะครับ ไปอ่อมใส่หนูอ่อมใส่เนื้อนะครับอ่อมใส่ไก่อ่อมใส่ปลาอะไรประมาณนี้นะครับทำเป็นอ่อมนะหรือแกงนั่นเองนะครับ ทั้งต้นใช้ผสมกับน้ำมันละหุ่งนะครับ ต้นละหุ่งพี่น้องเคยเจอต้นละหุ่งไหมผมเคยลงคลิปไว้นะครับ อยู่ใน ช่องนี้แหละครับ พี่น้องตามไปหาดูได้นะครับสำหรับต้นมันละหุ่งนะครับ น้ำมันละหุ่งหรือต้นละหุ่งอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วนำไปอบใช้เป็นยา หยอดหูแก้อาการปวดหูได้นะครับสำหรับใครที่ปวดหูนะ ในประเทศอินเดียจะใช้ผักขี้ขวางทั้งต้นปรุงเป็นยาระบายเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะใช้เป็นยาบำรุงธาตุแล้วก็ยังใช้เป็นยาระบายได้เช่นกันนะครับ ผักขี้ขวางมีสรรพคุณช่วยบำรุงน้ำดีได้อีกเช่นกันนะครับสำหรับใครที่ถุงน้ำดีไม่ดีนะครับ หรือไขมันเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ไปบำรุงถุงน้ำดีนะครับ หรือระบบย่อยไขมันไม่ดีอะไรประมาณนี้นะ ทางต้นใช้เป็นยาแก้คันได้เช่นกันนะครับ เป็นยาทาแก้โรคผิวหนัง หรือเป็นยาฆ่าเชื้อได้ดีเลยนะครับ รวมถึงนะครับใครที่มีอาการฟกช้ำดำเขียวนะครับ หรือไปเกิดอุบัติเหตุแล้วมีแผลฟกช้ำนะครับ นำทั้งต้นมาตำให้ละเอียดนะครับ แล้วก็มาทาตรงที่บวมอักเสบนะครับ จะช่วยแก้อาการฟกช้ำได้เช่นกันนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสรรพคุณเล็กๆน้อยๆของผักขี้ขวางนะครับ ผมบอกเลยผักขี้ขวางอันดับหนึ่งของผักขี้ขวางคือรักษาอาการไข้นะครับ ตัวร้อนนะครับ ถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ